ครูสิตา
จ๋า
คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเร็วมากเลย ขอเทคนิคในสี่ขอสักสามเทคนิคที่ทำให้คนเนี่ยประสบความสำเร็จเร็วต้องทำยังไงบ้าง
เอาสำหรับครูสิตาเนาะสำหรับครูที่ครูประสบความสำเร็จเร็วต้องบอกว่าจริงๆแล้ว เข้าใจมาตลอดว่าการประสบความสำเร็จเราต้องทำอะไรที่มันหนักๆยากๆเหนื่อยๆต้องเรียนสูงกว่าคนอื่นไหมต้อง ทุ่มเทมากกว่าคนอื่นหรือเปล่านะคะ สิ่งที่ครูมาประสบความสำเร็จจากคนที่ติดลบ10ล้านหรือเงินติดตัว20บาทแล้วลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เทคนิคที่1เลยนะสำหรับครูแน่นอนค่ะมันต้องเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการประสบความสำเร็จแบบจริงๆอย่างครูเนี่ยลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จในยุค 4G นะคะคือยุคของโซเชียลที่ครูลุกขึ้นมาสร้างตัวตนสำหรับครูเนี่ยครูลุกขึ้นมาเรียนตั้งใจเรียนว่าเฮ้ยเราจะอยากประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องมีข้อมูลอะไรบ้างเรียนรู้ก่อนครูอยากเรียนรู้กฎจักรวาลครูก็เรียนรู้นะคะควบคู่แล้วก็มาใช้กับโซเชียลมีเดียว่าเอ๊ะยุค 4G เราต้องรู้อะไรบ้างนั่นหมายความว่าคุณต้องเรียนรู้ที่จะมีเครื่องมือเพื่อย่นระยะความสำเร็จของเรานะคะนี่คือเทคนิคที่1เทคนิคที่2ค่ะตอนระหว่างที่เราเรียนรู้เนี่ยระหว่างทางมันแพงมากเลยคนส่วนใหญ่มักจะทำและคาดหวัง แต่สำหรับครูค่ะครูทำด้วยความรักทำด้วยความศรัทธาทำด้วยความเชื่อว่ามันเป็นไปได้แน่นอนเราหาหลักฐานคนที่ สำเร็จ และมีความเชื่อมีความคิดเหมือนกับเรามาเป็นต้นแบบค่ะเราเห็นคนที่เขาเชื่อแบบนี้เขาทำแบบนี้เอ๊ะเขาสำเร็จกันหมดเลยแล้วทำไมเราจะต้องไปเชื่ออย่างอื่นล่ะที่มันอาจจะทำให้เราไม่สำเร็จก็ได้ หาโมเดลนะคะไอดอลที่มีการคิดเหมือนเราทำเหมือนเราแล้วก็สำเร็จแบบที่เราต้องการด้วยนะคะเทคนิคที่3ค่ะที่ทำให้ครูประสบความสำเร็จเร็วมากๆเลยคือครูจริงใจและก็ซื่อสัตย์ ความจริงใจและซื่อสัตย์ค่ะไม่ว่าคุณทำอะไรมันก็แสดงออกมาทางสีหน้าแววตาความรู้สึกคุณต้องการสื่อสารธุรกิจแต่คุณขาดไร้ซึ่งความจริงใจและซื่อสัตย์แน่นอนค่ะคนสัมผัสได้ คุณสังเกตไหมว่าคนที่ทำธุรกิจใหญ่ๆโดยส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่มักจะเป็นคนจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์เพราะถ้าเขาต้องติดต่อประชาสัมพันธ์กับใครพูดคุยกับใครหา connection ใหม่ๆถ้าคนคนนั้นขาดไร้ซึ่งความซื่อสัตย์ค่ะไม่นานค่ะธุรกิจเขาก็ไม่มีใครที่อยากจะมาสานสัมพันธ์หรือเริ่มธุรกิจด้วยสิ่งที่ครูเป็นค่ะคือการที่ครูเป็นตัวของตัวเองไม่พอซื่อสัตย์ไม่พอจริงใจไม่พอค่ะครูได้เอา3อย่างนี้มารวมกันค่ะและ present ตัวเองออกมาจนทำให้คนรักที่เราจะเป็นรักในสิ่งที่เราเป็นรักในสิ่งที่เราทำและเขาก็มาเกื้อกูลสนับสนุนเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนั่นคือเทคนิคที่ครูทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จเร็วสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะโอ้ชอบมากเลยค่ะครูขาถ้าหนูอยากจะเปลี่ยนชีวิตแบบครูอยากจะมีเงินมีทองโดยที่หนูไม่ได้มีเงินเริ่มต้นเลยหนูต้องทำอย่างไรก่อนไปดูนี่เลยค่ะที่ www.teachersita.com ครูมีคลิปมหากาพย์21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนะคะสอนฟรีคลิปเยอะมากค่ะที่เป็นคลิปฟรีๆเรียนเป็นโปรแกรมนะคะวันละ1คลิปจะได้ประสบความสำเร็จเร็วดูที่หน้าเพจด้วยครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูบรรจงสร้างทุกคลิปฟรีเพื่อช่วยคนค่ะเพราะว่าวันนี้ครูรอดแล้วถ้าชอบกันอย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดดาวแล้วก็ไปที่ YouTube นะคะ Subscribe ด้วยครูสิตา Law of Universe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ